สลามสวยจังเลยแฮะ อืมช่างมันเถอะ อาเธอร์ขอร้องเงียบๆหน่อยตกใจหมดเลยโทษทีก็ฉันมีนัดแข่งสำคัญอยู่นี่นะ รถคันไหนเร็วกว่ากันนะสีแดงหรือสีขาวเธอว่าไงล่ะ เมลิซ่านั่นอะไรน่ะสลามเหรอที่ไหน นั่นไงที่ซ่อนอยู่ในมือเธอนั่นน่ะ ที่ไหน ขอฉันเล่นด้วยคนสิ นิดเดียวก็ยังดีน่านะ นี่สลามของฉันนายทำของนายพังเอง ก็ได้เมลิซ่า ฉันจะทำสลามของฉันเองและมันก็จะดีกว่าของเธอด้วย ว้าวฉันมีบางอย่างข้างในล่ะ ว้าวมังกรนี่ หืม อ่ะก็ได้ ฉันจะใส่พวกนี้ลงไปในสลามล่ะ แล้วก็ใส่นางฟ้าพวกนี้ด้วย โอ้แล้วก็ใส่พวกดวงดาวด้วย ใส่อย่างอื่นด้วยดีไหมนะอ๋อใส่หัวใจสีน้ำเงินพวกนี้ด้วย ว้าวเป็นสลามที่สวยที่สุดไปเลยล่ะ ใส่กากเพชรสีส้มแวววาวลงไปด้วยกัน สลามของฉันสวยที่สุดเลยหืมสลามของฉันต้องดีกว่า เสร็จแล้วทีนี้ก็เอาผสมกัน ฉันต้องเพิ่มอย่างอื่นด้วยโอ้รู้แล้วฉันจะเพิ่มหัวใจสีแดงพวกนี้ ฮ่าฮ่าของฉันดีกว่าเยอะ ทำไม ของฉันดีกว่า ไม่ของฉัน ดูสิ มันใหญ่จะตาย บูม ไม่ของฉัน ของฉัน ของฉัน อาเธอร์ เธอทำสลามฉันเสียหมด มันสวยจะตายไป บอกแล้วว่าของฉันน่ะสวยกว่า อาเธอร์ นายน่ารำคาญจัง เพื่อนๆ เธอรู้ไหมว่า ถ้าเธอเอาสลามสีน้ำเงินและสีเหลืองมาผสมกัน เธอจะได้สลามสีเขียวล่ะ ยิ่งเติมสีฟ้ามากเท่าไหร่ สีเขียวยิ่งเข้มขึ้นเท่านั้น
อาเธอร์ มิลิซ่ากำลังเถียงอะไรกันอยู่
อาเธอร์ทำสลามหนูเสีย มันสวยมากๆเลยแท้ๆเชียว ของผมดูดีกว่าอีกใช่ไหม ไม่ของหนูสิใช่ไหม
สวยทั้งสองอันนั่นแหละพ่อชอบนะ มีใครอยากจะลองทำสลามสีรุ้งบ้างเอ่ย
หนู
รอแป๊บหนึ่งนะ
พ่อจะทำอะไรน่ะ
ให้เธอ ให้เธอ ให้เธอ
อ่ะว้าว
ให้เธอ ให้เธอให้ฉัน ไม่ ให้เธอ
พวกมันสวยจังเลย อันนี้เหมือนพรมของจริงเลย แต่ทำมาจากสลาม ว้าว
ว้าว นี่มันสลามชัดๆ โอ
ว้าว
้
ถ้าคุณผสมสลามพวกนี้เข้าด้วยกัน คุณจะได้สีน้ำตาลเข้มแบบนี้ล่ะ